เป็นฝูงใช่ไหม
อืม ปั่นเร็วซัดเลย
เออกอต้องยิกยิก
เอาเรื่อง
มาสับ
ไว้แก้ววันนี้
ถึงพื้นอ้าวถึงแล้วยิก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 
แล้วไล่ผมนะ
โอ้ไม่จะเจอไว้มานี่
ผมเซียนปลาเล็กมากกว่า
<laughs>
อะไร
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็เจอ
อะไร
ติดไอ้นี่เหรอ กิ่งเล็ก
ทำไมไปอยู่หลัง
ลมเปลี่ยนทิศเหรอ น่าจะถึงพื้นครับ
ออกแล้ว
ซอยยับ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  ใหญ่นะใหญ่นะ
อะไรนะพี่ โอ้ยใหญ่
เอ้ยมันต้องอย่างนี้ <laughs> เพิ่มเบรกนิดนึงกลัวพันต่อ
ข้างล่างมีต่อ
มันต้องอย่างนี้
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ใหญ่
เอาหวีไหม
มันต้องอย่างนี้ <laughs> เพิ่มเบรกนิดนึงกลัวพันต่อ
ข้างล่างมีตอนะพี่
มันต้องอย่างนี้
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ใหญ่
เอาวิ่งไหมพี่
ดีกว่าเอาได้ไหม
โอ้ยเอาเรื่องนะ
ตามแล้ว
โอ้โห
ไม่เบานะครับไม่เบานะครับ สองได้ไหมดีกว่าเอาได้ไหม ต้องยิกมันต้องยิก จ่าฝูงเนี่ย ไม่เบานะครับไม่เบานะครับ สองได้ไหม ชอบ ยู แอล เหรอ คันโค้งอย่างมัน วู้ฮู้ สุดยอดครับ StreamWORK มันต้องกระสูบมันต้อง คันนี้จริงๆดูไซส์ครับดูไซส์ มีโลกว่าแน่นอน เดี๋ยว
หยิบโชว์หน่อยครับ
หยิบโชว์นะครับ กลัว
โอ้โห โลกว่าครับตัวนี้
โลกว่า จับยังไงดี
จับเหงือกไหม
จับเหงือกเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม gripper
gripper มายืมก่อนกลัวเบ็ดตำมือ